แฟนๆใจหายแพรรี่ประกาศลาจอหมดงานในวงการบันเทิง หลังจากโบกมือลาวงการผ้าเหลืองแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรก็เบนเข็มมาโลดแล่นบนเส้นทางบันเทิง มีผลงานผ่านหน้าจอทีวีให้ได้ติดตามกันตลอดโดยเฉพาะบทบาทการเป็นพิธีกรรายการต่างๆแต่ล่าสุดเป็นข่าวน่าใจหายไม่น้อยเมื่อแพรรี่แจ้งข่าวว่าขอลาจอ พักงานในวงการบันเทิงและไปทำตามความฝันของตัวเองจริงจัง โดยเจ้าตัวระบุว่าทำงานหน้ากล้องมากว่า1 ปีเต็มตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะที่ดิฉันจะอำลาหน้าที่การงานที่ได้ทำอยู่ตอนนี้ ขอบคุณแสงสีที่สาดส่องเข้ามาตลอดระยะเวลาของการทำงานอยู่ในวงการบันเทิงคงจะพูดได้แหละ ขอบคุณโอกาสและความเมตตาเอ็นดูจากผู้ใหญ่หลายๆท่านซึ่งมองเห็นศักยภาพและความสามารถอันเล็กน้อยที่มีอยู่ในตัวของดิฉันนะคะถ้าไม่มีท่านเหล่านี้ ต่อให้ดิฉันจะอยากได้แสดงความสามารถแค่ไหนก็คงไม่มีเวทีให้ได้แสดง มีดวงเรืองก็ต้องมีดาวโรยอันนี้มันเป็นของคู่กันนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าดิฉันอยากจะรับบทเป็นดาวโรยแล้วล่ะดิฉันคิดว่า ถึงเวลาที่ดิฉันควรจะหยิบหิ้วกระเป๋าสัมภาระและเก็บของนั่งรถกลับบ้านนาที่จากมาได้แล้ว ต้องบอกนะคะว่าการที่ดิฉันได้มาอยู่ตรงจุดนี้จุดที่ตัวเองกำลังยืนอยู่ มันเป็นเรื่องที่เกินฝันมากๆและถึงตอนนี้ก็ไม่มีความทะเยอทะยานอะไรที่ดิฉันอยากจะได้รับมากไปกว่านี้ ให้ลัวค่ะคงต้องขออนุญาตขอบคุณและบอกลากันตั้งแต่เนิ่นๆว่าหลังปลายปีนี้ คงจะไม่ได้เห็นดิฉันในบทบาทฐานะของนักแสดงและพิธีกรตามรายการต่างๆอย่างที่เคยเห็นมาแล้วนะคะ และก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่ามีใครที่ไหนมาขับไล่สะส่งดิฉันให้ไปจากจุดนี้ไม่มีค่ะ ทุกเรื่องเป็นเพราะดิฉันได้ตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วว่าดิฉันต้องการให้ชีวิตของตัวเองดำเนินต่อไปแบบไห นอด้วยหน้าที่การงานอย่างไรเมื่อตัดสินใจแล้วก็ต้องเลือกและแลกค่ะ ปีหน้าหลังหมดงานในวงการคงมีหลายเรื่องที่ดิฉันอยากทำและได้ทำเพื่อตัวเองอย่างจริงๆจังๆทั้งการปลูกผมที่คิดไว้นานแล้วการได้อยู่ดูแลแม่ด้วยตัวเองซึ่งระยะหลังนี้แม่ก็พูดเปรยๆว่ารู้สึกมีความสุขและมีกำลังใจมากขึ้นเวลาที่เราอยู่บ้านด้วยอีกเรื่องก็การทำคาเฟ่ร้านอาหาร นี่ก็เป็นความฝันที่เคยสัญญากับตัวเองไว้ตอนศึกใหม่ๆว่าอยากทำคงถึงเวลาที่ต้องทำตามสัญญาแล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและให้กำลังใจกับดิฉันมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูความเป็นแพรรี่ในตัวของดิฉัน ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บทบาทของการทำงานในวงการบันเทิงของดิฉันประสบความสำเร็จในแบบที่ดิฉัน พอใจขอบคุณค่ะ ทั้งนี้เจ้าตัวยังทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่า ลาก่อนเท่ากับเจอกันในโซเชียลทุกวันค้าสติ